นี่ครับคุณตู่ โจ๊กหมู
ทำแบบนี้ได้ยังไง
แบบไหนครับ
ผมไม่ได้อยากกินโจ๊กหมู
แล้วอยากกินโจ๊กอะไรครับ เป็ด
ผมไม่ได้พูดโจ๊กหมูด้วยซ้ำผมบอกว่าซาขู ไอซีซาขูเอาโยโจ๊กหมูมาให้
โจ๊กขู
ทำงานอ่ะหัดดูรุ่นพี่ข้างบนบ้าง เซบาสเตียนไม่เคยทำงาน like you
แต่เขาไม่อยู่บนโลกแล้วนะครับ
แต่เขาก็ไปที่ heaven ไปที่สวรรค์ไอ้ไอ้ไอ้
แต่ว่าที่เขาเขาตายเพราะว่าคำคำสั่งคุณตู่นะครับ
ก็ใช่ไง go to the heaven ถ้ายังไม่เอาซาขูมาผมจะไล่คุณออก
ซาคูไม่มีมีแต่เต้าหู
ผมบอก มานี่สิ
อุ้ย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 
ถ้าทำไม่เป็น ฉันจะพาแกไปทำอาหารเองแล้วก็
อย่านะคุณตู่คุณตู่ปล่อยผมอ้าว
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ปรุงสุกทุกมื้อ happy ทุกวัน เมนูไหนไหนมีโอเมก้าสามทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการครัวอัพเวลกุ๊กสุขฟินได้ทุกวันซีซั่นสี่โอ้โหกลับมาอีกครั้งเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาเป็น
ครัวอัพเวลกุ๊กสุขฟินได้ทุกวันซีซั่นสี่
feel แบบละครเวที
อ่า
แต่ครั้งนี้อะไรเนี่ย
คุณมาเป็นปุ๊ระเบิดขวด
มาเป็นปูเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่มาเป็นบอดี้การ์ดมาดูแลคุณตู่
เหรอ เอารถคิดว่าเอารถถ้าเป็นบริการนี้ดูแลพี่ได้จริงไหม
ดูแลได้จริงเนียบเลยแหละอืม
งั้นวันนี้ไม่ต้องเป็นบริการแต่ว่าอยากทำอาหารแบบฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งให้เข้ากับธีมหน่อยแล้วเป็นไงเซบาสเตียนเป็นไงบ้าง
ใช่ เซฟก็น่าจะเลิกงานไปแล้ววันนี้เราจะมาทำทาโก้กัน
อ่า
เออเดี๋ยวจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้ครับผมสอนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเลยพระเอกของเรานะครับผมนี่นะครับน้ำมันคาโนล่าตากุ๊กนะครับมีสัดส่วนของโอเมก้าสามหกเก้าอย่างสมดุลแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันทรานส์ศูนย์กรัมครับ
ครับ ครับพร้อมช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนะครับแล้วก็หลอดเลือดตีบตันสามารถใช้ทำอาหารได้ทั้งของคาวของหวานคุณประโยชน์เต็มขวดเลย
ใช่เต็มๆไปเลยจุใจนะฮะ
อ่า
นี่เรามาดูส่วนผสมในส่วนที่หนึ่งกันดีกว่าสำหรับทำน้ำพริกอะโวคาโด
อะโวคาโด นี่เราก็จะใช้สามอันนี้ไปคั่วก็จะมีหอมแดง
พริกจินดาแดง
พริกจินดาแดงแล้วก็กระเทียมมีเกลือ
แล้วก็กระเทียม แล้วมีน้ำตาลมีมะนาว
มีอะไร มะนาวน้ำปลา
แล้วก็มีน้ำปลานะครับ
มะเขือเทศเดี๋ยวเราจะไปหั่นเต๋า
ใช่แล้วก็มีอะโวคาโดหั่นเต๋าส่วนที่สองนะครับผมสำหรับหมักและก็ย่างกุ้งนะครับก็จะมีกุ้งแกะเปลือกนะครับผงกระเทียมปาปริก้า
แล้วก็มีอะโวคาโด มะนาวเกลือ
อ่าเกลือมีพริกไทยครับผม
ไทย ส่วนสุดท้ายส่วนสำหรับการประกอบจานนะครับก็จะมีแป้งตอร์ติญาคือตัวนี้นี่เองกันเดี๋ยวต้องไปทอดนะครับแล้วก็มีน้ำมันคาโนล่านะครับสำหรับทอดนะครับ
ผักคอสครับ
เฟต้าชีส
ผักคอสแล้วก็มีเฟต้าชีสครับผมต้นหอมนะครับผมแล้วก็ผักชี
และผักชีเอาไว้โรยหน้า
ส่วนแรกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวผมคั่วอันนี้เองแล้วคุณก็ปลอกใดๆไป
เริ่มอันนี้เอง
ผมเป็นคนทำอาหารไม่เก่ง แต่ว่าถ้าผมทำได้แปลว่าอะไร
อืม ทุกคนทำได้
แปลว่าผมเมคมันขึ้นมา
เอาอะไรวะเนี่ยก็
ล้อเล่น แปลว่าเราก็ทำได้จริงๆ เราไม่ได้ล้อเล่น โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โจรสลัดตอนเนี้ยเดี๋ยวยางมารัด หั่นผักคอสให้เสร็จก่อนเลยแล้วกัน
อ่ะ หักไปเลยใช่ทีเดียว
ในเวลาพี่คั่วอันนี้พี่จะต้องทำยังไง
ตื่น
เออ คนละคั่วแล้วไอ้นี้ ชอบเลยนี่ถนัดเลย
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน
ผมชอบนะอะโวคาโดอ่ะเป็นแบบไขมันดีแบบชอบมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ชอบมากแค่ไหน
ชอบมากสุด
แล้วเคยชอบพี่มากขนาดอะโวคาโดหรือเปล่า
ๆอุ๊ยไม่เคยเลยนะพี่จริงๆ
โอเค
ไม่แก้หน่อยเหรอออฟโรด
เขาไม่แก้เขาพูดจริงเขาไม่เคยชอบผมเท่าอะโวคาโดอยู่แล้ว
ผมบอกว่าไม่เคยชอบอะโวคาโดเท่าพี่
ตอนนี้ทุกคนเข้าใจตรงกัน เคยชอบพี่มากขนาดอะโวคาโดหรือเปล่า
ไม่เคยเลยนะพี่
ไม่เคยเลยนะพี่
เอาเหรอ เมื่อกี้ผมพูดผิดเหรอ อ๋อ ผมไม่เคยชอบอะโวคาโดเท่าพี่เลย ใครไม่รู้มันตอบ อืมนี่ผมตบให้ละอ่ะผมว่าได้แล้ว
เขาให้คั่วจนเปลี่ยนสีนี่ไง สีดำ
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ปรุงสุกทุกมื้อ happy ทุกวัน
เดี๋ยวจะโรยเข้าไปในกุ้งนะครับ
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่า
โอเค แล้วก็ใช้มือหยำๆ
เกลือ ผงกระเทียม ปาปริก้า หยำนะครับเราต้องหยำ
อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าคุณพ่อพี่ทำตั้งแต่เด็กเลยไหมพี่
คุณพ่อพี่ไม่กินอาหารประมาณนี้
แล้วพ่อพี่กินแบบไหนครับ
ชาววัง
วังไหนพี่
วังเวง
มาตั้งน้ำมัน
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนะครับให้ท่วมนะครับน้ำมันพอท่วมนะฮะ ง่ายๆเดี๋ยวเราเอานิ้วจิ้มดูนะฮะถ้าพองแสดงว่าสุกแล้ว
ลองดูโอ้ย ผมว่าสุกแล้วเนี่ย สุกใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
อันนั้นอุ่นใดๆหรือเปล่า
อ๋อ โอเค น้ำตาลครับ ใส่ลงไปนิดนึง ใส่เกลือลงไป น้ำปลา ใส่ให้พอมีกลิ่น มะนาวครับ มะเขือเทศเข้าไป
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ปรุงสุกทุกมื้อ happy ทุกวัน เมนูไหนไหนมีโอเมก้าสามทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย
เหลืองสวยอง่ามตะการตาแม้น้ำมันไม่ท่วม
ชอบอาหารของประเทศอะไรที่
ประเทศไทย
จริงผมชอบอาหารไทยสุด
คือต่อให้เป็นอาหารฝรั่งก็ชอบกินที่ประเทศไทย เอาจริงต่างประเทศมีเนื้อที่ดีแต่ไม่มีเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
อ่าจริงติดความเป็นไทยอะนะ
อ่ะ
แล้วมีประเทศไหนที่ไปมาแล้วชอบสุดๆบ้าง
ชอบคนละแบบนะแต่แต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเลยอะ
ชอบคนละแบบเลยอะ ที่สุดคนละแบบครับไวท์ถ่ายรูปคอนเทนต์เกาหลี
เกาหลี อาหารในญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
สนุกตะการตาจีน บราซิลก็จะเป็นอะไรใหม่ๆ อันหนึ่งที่ผมชอบ ผมแบบแค่รู้สึกว่าอยู่ได้ทั้งวันจริงๆ คือนิวยอร์ก ไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตเดินได้เยอะขนาดนั้นมาก่อน
ใช่
จนกระทั่งมาอยู่ที่นิวยอร์ก
ใช่ ปกติทาโก้ที่เรากินเนี่ยที่เรากินกันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นรูปแบบของ cup
ครับ
ว้าวดูกรอบมากเลยอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้จานนี้แล้วกัน
ร้อนนะครับ ระวังนะฮะ เราจะเริ่มจากการที่เราเอา
สิ่งที่เราตำมาเมื่อกี้โขลกมา
ครับผมยำยำมะม่วงนะฮะ ใส่ลงไป
เฮ้ยเหมือนอยู่นะ
ให้เธอได้ up up level สักหน่อยปรุงสุขทุกมื้อทุกคำอร่อย
คุณก็ให้ไส้ผมน้อยเกิน นี่คุณต้องให้ไส้ผมเยอะขึ้นมานิดนึงนะ
ได้โอ้โหเหลือเต็มครกเลยเนี่ยเราเอาไส้อีกไหม
เอาอีกครับ บรรยากาศผมได้เรื่องขึ้นมาเลยอะ คือแบบรู้ใจผมมากว่าผมไม่ทานผัก
Cooking ด้วยกันปรุงสุขทุกมื้อ happy ทุกวัน เมนูไหนไหนมีโอเมก้าสามทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย
โอเค
โอเค โอเคนี่คือหน้าตาทาโก้ของพวกเราแต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมเนี่ย
เอ อ ครับ
ขอเล่นเกมนิดนึง
เอาได้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยเสิร์ฟ เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟ
เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟอ่ะชื่อเกมมีชื่อว่า
ว่า
Russian Roulette
Russian roulette นี
นี่
แทม
่ แดนเป็นหน้าของพวกเราทั้งสองคนซึ่งเราจะหมุนขวดนะครับ Russian Roulette ก็คือการที่หมุนแล้วก็แบบตกที่ใครคือคนนั้นจะต้องได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแต่ว่าเรามี challenge ก็คือเราจะมีได้ดื่มน้ำวิเศษก็คือน้ำน้ำวิเศษก็คือน้ำมะนาว
นี่ฮะ ปล่อยชุบก่อนไง
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ่ะคุณได้ก่อน
โอเคเดี๋ยวผมเล่นก่อน
สลับกันหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสอง
ก็ได้เดี๋ยวพี่กินก่อน
อ่ะเออตามพี่หมุนอ่ะพี่หมุนอ่ะพี่อู๋นะ
หนึ่งสองสาม <laughs> หูไม่รอดเลยอ่ะ
โอเคเอางี้อ่ะเดี๋ยวผมผมช่วยพี่แก้วนี้นิดนึง
กำไป
กำไป ไป พอเหอะเก็บเสียงไว้ร้องเพลงเหอะ นี่ได้หน้าตาของทาโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้องยังไม่มีชื่อเลยเดี๋ยวผมให้เฮียตู่นะฮะเจ้าบ้าน เป็นคนตั้งชื่อให้แล้วกัน
ขอตั้งชื่อนี้ว่าทาโก้คัพนี้มีองครักษ์ประจำใจ
เอ้ย ผมหรือเปล่า
ไม่รู้ให้คนดูเขาคิด
หรือว่าเซบาสเตียน
ไม่รู้ผมว่าให้คนดูเขาคิดกันเอาเอง ครัวอัพเวลซีซั่นสี่เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่านอกจากรายการนี้นะครับ
อืม
พวกเราสองคนกับพี่กุ๊กยังมีอะไรสนุกๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกันแน่นอนทุกคน บอกเลยนะครับผมว่าทุกกิจกรรมนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นมาในแค่น้ำจิ้มนะครับ พี่กุ๊กเขามีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆอีกเพียบเลยครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับ
ครับ
Cook Healthy Family นะครับทุกช่องทางกันเลยจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมจากพี่กุ๊กและที่สำคัญนะครับใครที่ดูครัวอัพเวลเนี่ยยังไม่จุใจเนี่ยต้องมาเจอที่กุ๊ก Meet and Eat กับต้าห์อู๋ออฟโรดนะคร
ใชั่บอกเลยว่าต้องมาเลยนะครับต้องมาม่วนจอยมาจอยกันนะครับผมมาอิ่มอร่อยความสุขฟินไปกับพวกเราทั้งสองคนแบบ
บ
Exclusive ใกล้ชิดแบบสุขฟินแน่นอนนะครับ
อ่ะมาทานกันดีกว่าครับ
ใช่มาชิมกันดีกว่าโอ้โห
คุณองครักษ์
เฮ้ยมันมันรู้สึกว่ามันมีอะไรกว่าโจ๊กหมูที่ผมทำให้ให้คุณตู่มากเลยนะครับ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยคือครัวอัพเวลนะใครที่ดูนะหรือว่าแม้แต่คนที่ทำเนี่ยเวลก็ต้องอัพไปด้วยกันกับพี่กุ๊กนะฮะ
อือหือดู
อันนี้ของคุณเลยผมจำได้ว่าของคุณมีผักอ่า
อ่า คือมันดูน่ากินมากเลยอ่ะผมลองชิมกัดแบบ
อืมอืมอืม
อืม
ตัวกุ้งอะครับทุกคนตัวกุ้งที่ที่ที่มีรสชาติอยู่แล้วอะมันก็จะทำให้มันมีรสชาติความเข้มข้นของมันเพราะว่าเราเอาไปขยำขยำก่อนแต่ว่าตัวข้างในอะครับที่เป็นตัวสลัดอะโวคาโดอะก็คือเข้มข้นมากอืม
อือหือ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
โหดูความกรอบสิครับทุกคนฟังเสียงนะ
อืมอืมอืม อร่อยอะ
อืม
อร่อยมาก
มันเหมือนแบบจะไม่แซ่บแต่ว่ามันแซ่บเฮ้ยนี่เราทำแบบอัพเวลตามตามครัวอัพเวลเลยเหรอจนถึง อี พี สุดท้ายนี่คือผมว่าเราทำอาหารกันเก่งขึ้นมากๆเลยนะ
ใช่ทุกคนครับนี่ก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วที่สำคัญเลยต้องขอบคุณพี่กุ๊กที่สานฝันให้พวกเราจากคนที่ทำอาหารกันไม่เป็นก็ได้มาเป็นเชฟตัวเล็กๆตัวน้อยๆที่วันหนึ่งใฝ่ฝันว่าจะเปิด
อืม
chef's table แล้ว
จริงทำอาหารเป็นแหละแต่ว่าแบบงูปลาปลาแต่วันนี้เราได้แบบแบบเป็นเชฟแบบมืออาชีพ
ใช่ เป็นจากงูงูปลาปลาเป็นไก่ไก่กากาแทน
แปลกๆการที่จะทำอาหารอร่อยเนี่ยเราต้องมีวัตถุดิบที่ดีนี่นะครับผมพระเอกของเราขอบคุณที่เป็นพระเอกให้กับเราในทุกๆ อี พี เลยครับผมน้ำมันพืชตากุ๊กนะครับ
ครับ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับฝากน้ำมันพืชทั้งสามแบบไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันคาโนล่านะครับผมน้ำมันดอกทานตะวันนะครับแล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง
ครับ น้ำมันถั่วเหลือง
ครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับกุ๊กกับพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
ครับ ครับผมแล้วก็มาเจอกันในงาน Cook Meet and Eat นะครับผมวิต้าอูออฟโรดกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมครัวอัพเวลนะครับต้องลาไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีซีซั่นที่ห้าหรือเปล่าและซีซั่นที่ห้าจะมีเราหรือเปล่าแต่ว่าอีอุ๊ยสำหรับซีซั่นสี่นี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามกันมาตลอดพวกเราสองคนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับรายการ
ใช่ ครัวอัพเวลกุ๊กสุขฟินได้ทุกวันซีซั่นสี
ครัวอัพเวลกุ๊กสุดฟินได้ทุกวันซีซั่นสี่
่
บ๊ายบาย
หวังว่าเราจะเจอกันอีกนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
อร่อยอันนี้ขอพูดอร่อยจริงเหงื่อแตกเลยเหงื่อข้างหลังแตก
อร่อยอร่อยครับ
ทุกวัน เมนูในไหนมีโอเมก้าสามทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย